วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องของ ความน่าจะเป็นกับค่าคาดหมายนะคะมาเริ่มที่แบบฝึกหัดเลยนะคะ โจทย์บอกว่ามีแป้นรูปวงกลมอยู่1แป้นที่ได้จากการแบ่งรูปวงกลมเป็น6ช่องเท่ากัน แต่ละช่องมีหมายเลขกำกับอยู่ 1 2 3 4 5 6 นะคะ และมีลูกศรซึ่งอยู่นิ่งดังรูป ถ้ากำหนดว่าหมุนแป้นแต่ละครั้งเมื่อแป้นหยุดหมุนมีโอกาสเท่ากันที่ลูกศรจะชี้ในช่องใดช่องหนึ่ง ก้อยสุ่มหมุนแป้น1ครั้งเมื่อแป้นหยุดหมุนถ้าลูกศรชี้ช่องตัวเลข1หรือ5แล้วนิดจะจ่ายเงินให้ก้อย10บาท และถ้าลูกศรชี้ช่องตัวเลขอื่นๆก้อยจะต้องจ่ายเงินให้นิด2บาทจงตอบคำถามต่อไปนี้ข้อนี้โจทย์บอกว่า มีแป้นหมุนซึ่งมีหมายเลข1ถึง6นะคะถ้าก้อยหมุนแล้วหยุด1ถึง5เนี่ย นิดจะต้องจ่ายเงินให้ก้อย10บาทแต่ถ้าชี้เลขอื่นก้อยจะต้องจ่ายเงินให้นิด2บาทนะคะโจทย์บอกว่าจงตอบคำถามต่อไปนี้ข้อ1ให้หาความน่าจะเป็นที่ก้อยจะได้รับเงินเป็นเท่าไหร่ก่อนจะหาความน่าจะเป็นเราหาผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดก่อนนะคะผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด1 2 3 4 5แล้วก็6เพราะว่าแป้นมี6เลขนะคะดังนั้น NS หรือจำนวนผลลัพธ์ที่สนใจเนี่ยผลลัพธ์จำนวนผลลัพธ์ทั้งหมดเนี่ยก็คือ6ข้อ1โจทย์ให้หาความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่ก้อยจะได้รับเงินนะคะซึ่งก้อยจะได้รับเงินก็คือเมื่อชี้1กับ5ใช่ไหมมี2ตัวนะคะจาก6ตัวดังนั้นความน่าจะเป็นที่ก้อยจะได้รับเงินเนี่ย ก็จะเท่ากับ2ใน6นะคะหรือ1ใน3อันนี้คือข้อแรกคือความน่าจะเป็นที่ก้อยจะได้รับเงิน ต่อมาข้อ2โจทย์ถามความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ที่ก้อยจะไม่ได้รับเงินไม่ได้รับเงินก็คือชี้2 3 4แล้วก็6ใช่ไหมคะมี4ตัวดังนั้นความน่าจะเป็นที่ก้อยจะไม่ได้รับเงินเนี่ยคือ4ใน6นะคะหรือว่า2ใน3นั่นเอง โจทย์ข้อ3บอกให้หาค่าคาดหมายที่ก้อยจะได้รับเงินเป็นเท่าไหร่นะคะ ค่าคาดหมายต้องรู้จักผลตอบแทนที่เสียกับผลตอบแทนที่ได้ก่อนนะคะ ผลตอบแทนที่เสีย ถ้า ผลตอบแทนที่เสียถ้า ชี้1 5นิดจะจ่ายเงินให้ก้อย10บาทอันนี้คือผลที่ได้ใช่ไหมผลที่เสียคือถ้าออกอย่างอื่นถ้าชี้อย่างอื่นก้อยจะต้องจ่ายเงินให้นิด2บาทดังนั้นผลตอบแทนที่ได้ก็คือ10บาท นะคะแล้วก็ผลตอบแทนที่เสีย หรือผลที่เสียนั่นนะคะก็คือ2บาทนะคะดังนั้นการหาค่าคาดหมายสูตรมีอยู่ว่าอันนี้เราหาค่าคาดหมายของก้อยนะค่าคาดหมายของก้อย ที่จะได้รับเงิน เราก็จะเท่ากับ ผลตอบแทนที่ได้ก้อยต้องได้10 บาทความน่าจะเป็นที่ได้ ก็คือ ชี้1กับ5ก็เกิดขึ้น2ใน6หรือ1ใน3ใช่ไหมคะบวกกับ ผลตอบแทนที่เสียก็คือเสีย2 บาทคูณกับความน่าจะเป็นที่จะเสียคือ2ใน3นะคะคิดเลขออกมาก็ได้10ส่วน3บวกกับ ลบ4ส่วน3นะคะ10บวกลบ4ก็ได้6ส่วน3ก็มีค่าเท่ากับ2ดังนั้นข้อนี้ค่าคาดหมาย ของก้อยที่จะได้รับเงินก็คือ2 บาท นะคะโจทย์ข้อ4ถ้ามีการหมุนแป้น20ครั้งค่าคาดหมายของก้อยจะได้เงินเป็นเท่าไหร่ก็จะเป็น2คูณ20ใช่ไหมคะดังนั้นค่าคาดหมายของก้อยที่โยน20ครั้งเนี่ยก็ เฉลี่ยแล้วตาละ2 บาทก็เป็น40 บาทนะคะอันนี้คือค่าคาดหมายสูตรค่าคาดหมายเนี่ยคือเอาผลที่ได้เอาผลตอบแทนที่ได้คูณความน่าจะเป็นที่จะได้บวกกับผลตอบแทนที่เสียคูณกับความน่าจะเป็นที่จะเสียนะคะ มาดูข้อ2กุ้งหยิบเหรียญ1 บาท3เหรียญให้กิ่งโยนพร้อมกัน1ครั้งถ้า เหรียญโยนออกหัวหรือก้อยทั้ง3เหรียญ ออก หัวหรือก้อยทั้ง3เหรียญกุ้งจะต้องจ่ายเงินให้กิ่ง20 บาทแต่ถ้าออกเป็นอย่างอื่นกิ่งจะต้องจ่ายให้กุ้ง7 บาทจงหาค่าคาดหมายที่กิ่งจะได้เงิน ข้อนี้ดูผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดก่อนโยนเหรียญ3เหรียญ1ครั้งก็มีอะไรบ้างหัวหัวหัว หัวหัวก้อย หัวก้อยหัว หัวก้อยก้อย ก้อยหัวหัว ก้อยหัวก้อยก้อยก้อยหัวแล้วก็ก้อยก้อยก้อยใช่ไหมคะอันนี้คือผลลัพธ์ทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นในการโยนเหรียญ3เหรียญ1ครั้งนะคะดังนั้นจำนวนของ sample space ก็มีค่าเท่ากับ8ทีนี้ โจทย์สนใจอะไรบ้างออกหัวหรือก้อยทั้ง3เหรียญความน่าจะเป็น ที่ออกหัว หรือก้อย ทั้ง3เหรียญ ความน่าจะเป็นเท่าไหร่ หัวหัวหัวกับก้อยก้อยก้อยใช่ไหมคะก็คือ2ดังนั้นความน่าจะเป็นก็ต้องเท่ากับ2จากกี่ตัวจาก8ตัวใช่ไหมคะ NE ส่วน NS ดังนั้นความน่าจะเป็นที่จะออกหัวหรือก้อยเนี่ยทั้ง3เหรียญก็คือ2ใน8หรือ1ใน4นะคะต่อมา ถ้าเหรียญออกเป็นอย่างอื่นใช่ไหมเราก็ต้องหาความน่าจะเป็น ที่เหรียญออกเป็นอย่างอื่นนะคะ เหรียญออกเป็น อย่างอื่น ก็มีเหลืออีก6ตัวใช่ไหมคะดังนั้นออกเป็นอย่างอื่นเนี่ยก็คือ6ใน8หรือว่า3ใน4นะคะ2 3 6 2 4 8นะ อ่ะพอเราได้ความน่าจะเป็นของทั้ง2อันแล้วนะคะมาดูผลตอบแทนที่ได้ของกิ่ง ผลตอบแทนที่ได้เขาให้หาค่าคาดหมายของกิ่งเราก็จะต้องสนใจที่กิ่งนะคะผลตอบแทนที่ได้ถ้าออกหัวหรือก้อยทั้ง3กุ้งจะต้องจ่ายเงินให้กิ่ง20บาท ก็แสดงว่าผลตอบแทนที่ได้ก็คือ20นะคะ ดูผลตอบแทนที่ได้แล้ว ก็หาผลตอบแทนที่เสีย นะคะ ผลตอบแทนที่เสียเนี่ยถ้าออกเป็นอย่างอื่นกิ่งจะต้องจ่ายให้กุ้ง7บาทก็แสดงว่าเสีย7บาทถูกไหมคะอ่ะหาค่าคาดหมาย ค่าคาดหมายที่กิ่งจะได้เงิน ค่าคาดหมายที่กิ่งจะได้เงินมันก็จะเท่ากับผลตอบแทนที่ได้คือ20บาทคูณความน่าจะเป็นที่จะได้ก็คือออกหัวหรือก้อยทั้ง3เหรียญก็คือ1ในไหนคะ1ใน4บวกกับผลตอบแทนที่เสียนะคะก็คือเสีย7บาท ก็เป็นลบ7คูณกับความน่าจะเป็นที่จะเสียก็คือ3ส่วน4ถูกไหมคะเราก็จะได้20ส่วน4บวกกับ ลบ7คูณ3ได้ลบ21ส่วน4นะคะดังนั้นข้อนี้เราจะได้ลบ1ส่วน4ก็คือลบ 0.25 นะคะคำตอบติดลบแสดงว่าค่าคาดหมาย ที่กิ่งจะได้เงิน ก็เท่ากับ ลบ 0.25 บาทนะคะแสดงว่าเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยเฉลี่ยแล้วกิ่งจะเสียเงินครั้งละ 0.25 บาทนะคะเพราะว่าคำตอบออกมาติดลบเนาะ อ่ะต่อไป ข้อสุดท้ายนะคะข้อที่3เทศบาลอำเภอแห่งหนึ่งต้องการสร้างถนนเชื่อมระหว่างตำบล จึงเปิดโอกาสให้บริษัทก่อสร้างที่มีคุณสมบัติตามกำหนดเข้าประมูลราคาบริษัทชาญชัยก่อสร้างพบว่าถ้ามีการเข้าประมูลราคาแล้วมีความน่าจะเป็นอยู่ 0.6 ที่บริษัทจะได้งานและมีกำไร 300,000 บาท และมีความน่าจะเป็นอยู่ 0.4 ที่จะไม่ได้งานและเสียเงิน 200,000 บาทเป็นค่าใช้จ่ายในการเตรียม ข้อมูล เข้าประมูลราคาจงตอบคำถามต่อไปนี้ข้อ 1 การประมูลงานสร้างถนนครั้งนี้มีค่าคาดหมายสำหรับบริษัทชาญชัยก่อสร้างเป็นเท่าไหร่นะคะ เรามาดูเลยค่าคาดหมายของบริษัทชาญชัย ค่าคาดหมายผลตอบแทนที่ได้นะคะ ความน่าจะเป็นที่จะได้ 0.6 มีกำไร 300,000 บาท ดังนั้นผลตอบแทนที่ได้ก็ 300,000 ถูกไหมคะ คูณกับความน่าจะเป็นที่จะได้คือ 0.6 เอามาบวกกับ ความน่าจะเป็นที่จะไม่ได้เงินคือ 0.4 เสียเงิน 200,000 ดังนั้นผลตอบแทนที่เสียคือ 200,000 นะคะ คูณกับความน่าจะเป็นที่จะเสีย 0.4 อ่ะ คูณอันนี้เราก็ได้ 180,000 ใช่ไหม บวกกับลบ 80,000 นะคะ แสดงว่าเราได้ 100,000 ดังนั้นค่าคาดหมายของบริษัทเนี้ยถ้าทำแล้ว ก็มีโอกาสได้เงิน 100,000 บาท ครั้งละ 100,000 บาทนะคะ ดังนั้นข้อนี้ ค่าคาดหมายของบริษัทนี้ก็คือ 100,000 บาทนะคะ ส่วนข้อ2เนี่ยถ้า นักเรียนเป็นเจ้าของบริษัทเนี้ยนักเรียนจะ ประมูลหรือไม่นะคะนักเรียนว่าควรจะประมูลไหม ก็ควรจะประมูลนะคะ เพราะว่าโอกาสที่ได้เนี่ยมันมากกว่าโอกาสที่จะเสียนะคะ โอเคจบแล้วนะคะสำหรับเรื่องของค่าคาดหมาย ความน่าจะเป็นกับการตัดสินใจนะคะ ก็มีเรื่องเงินเงินทองทองเข้ามาเกี่ยวข้องใช่ไหม โอเคสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ